หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากคั้นนะครับ ลุยจนไม่ไหวแล้วก็อาศัยพึ่งพลังของพ่อขาวนี่นะครับ ผู้บำเพ็ญตนนะครับนี่ เปิดได้บ่ ระวังเด้อมือเด้อ นะครับ น่าจะมีพลังเยอะกว่าแม่ชีอยู่นะครับนี่ โอ้ย นะ มือบ่น้อยคือแม่ชี บ่มีหม่องจับเด่น <laughs> นะครับ มันไม่มีที่จับนะครับ ถ่ายที่โรงครัวนะครับ เฉพาะขั้นตอนการเปิดแกลลอนน้ำมันนี่ก็กินเวลาไป 30 นาทีแล้วนะครับนี่ <laughs> ผู้บำเพ็ญตนนะครับ พ่อขาวนะครับ มาช่วยงานที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ สร้างโรงคัดแยกขยะช่วยพระครูนะครับนี่ กับผมอาตมาภาพก็ลองเปิดดูแล้วนะครับ แต่ไม่สำเร็จนะครับ เป็นจั่งใด เปิดได้บ่ มันบ่มีหม่องจับบ่ นะครับ มันพอกระเทินเนาะ มันสิได้จ่อข้างซะบ่เนาะเนาะ
เอาคือซิวนะ
โอ้ย นะครับ ถ้าเปิดไม่ได้วันนี้ไม่มีอะไรทอดให้พระนะครับ ฉันนะครับนี่ เพราะว่าน้ำมันมีแค่นี้นะครับนี่
บ่ได้เลยเจ้าค่ะ
บ่ได้เลยเนาะ โอ้ย จะสิว่าจั่งใดเด้อ เบิด
กำลัง
เบิดกำลังนำนั่นล่ะว่าซั่น นะครับ ไม่ได้เก่งไปทุกอย่างจริงๆ นะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับนี่ นะครับ บางครั้งสากนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่การตำอย่างเดียวนะครับ เคาะก็ได้นะครับ
เหลือมหายังไม่ได้มานะ
ฮะ
เหลือมหายังไม่มา
ยังมหาเทียมบ่ ถ้าแม่ชีเทียมอยู่เด้อนี่เด้อ นะครับ กับผมก็ลองแล้วนะครับ ไม่สำเร็จนะครับนี่ แน่นติ๊กเลย ยัง มาเปิดให้แน่มานี่ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น เพิ่นเอาครีมมา แต่ว่าครีมมันน้อย <laughs> พัน
คือนำไอ้
นะครับ กำลังหาวิธีที่จะเปิดฝานะ เอ้า ไปแล้ว เคลื่อนแล้ว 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 อันเคลื่อนนี่แม่นเคลื่อนย้อนคนจับหรือแม่นเคลื่อน เอาตอกตอกเด้อนะครับ มันมีวิธีเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ไม่มีนะครับนี่ ยังแน่นเอียกอยู่เตียง ระวังมือ ระวังมือเด้อ แม่นตอกเข้าหรือแม่นตอกออกกันนี่ฮะ อุ้ย ระวังมือเด้อ ระวังมือเด้อ โอ้ ออกแล้วบาดนี้ โอ้ย ยังแน่นอยู่ โอ้ย รอแม่ชีสุภาพกับแม่ชีน้อยนี่นะครับนี่ นะครับ พ่อขาวก็ยอม พระก็ยอมนะครับ <laughs> ลุ้นเลยนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันนี่ไม่ได้ทอดหนีนะครับนี่ โอ้ นะครับ อยู่ในโลกนี้ไม่มีงานอะไรที่จะไม่มีอุปสรรคนะครับนี่ ขนาดงานครัวง่ายๆ นะครับนี่ เอ้า บักอึไปอยู่ไสเบิดบาดนี้ฮะ
กำลังสิลงจ้ะค่ะ
อันนี้ไข่บ่เนี่ย
โดย
จะว่าอยู่มันคือเปลี่ยนแปลงไปวะ นะครับ เมนูนี้คิดไว้แต่เมื่อวานนี้นะครับนี่ <laughs> ลุ้นแทบใจขาดนะครับ กลัวน้ำมันจะไม่ได้นะครับ <laughs> เด้อนะครับ ประสบการณ์นี้สำคัญที่สุดนะครับ ยังต้องการพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ ญาติโยมผู้มาช่วยงานที่โรงครัวอยู่เด้อนะครับ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ จิตอาสานะครับ จะแบบนี้นะครับนี่ เพราะว่าเวลาเช้าๆ นี่นะครับ ไม่นานนะครับ เหลือมีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ นะครับ นี่เตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับ จริงๆ ก็เตรียมมาตั้งแต่ทั้งวันนะครับ แต่ว่ามาปรุงเอาช่วงเช้าๆ นี่นะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะรีบร้อนนิดนึงนะครับนี่ มีแผนกใจเย็นคือแผนกนี้นะครับนี่ <laughs> แกงเขียวหวานนะครับ แกงมะเขือเพื่อพระสงฆ์นะครับนี่ อีก 30 นาทีสุกบ่นี่
น่าจะได้
น่าจะได้พอดีทันพอดีนะครับนี่ นะครับ แม่ครัวก็จะสิงสถิตอยู่นี้นะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ มาถ่ายตอนไหนก็จะเจอนะครับ ช่วงเช้าแบบนี้ปรุงอาหารถวายพระนะครับ ช่วงกลางวันนี้จัดนะครับ จัดเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับนี่ แกง
มื้อคืนก็ทุ่มกว่าๆ ก็ยังมาอีกเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
มันบ่แล้วติ
อันคุณพงษ์เพิ่นเอากระดูกน้ำซุปมาค่ะ เอาบักม่วงเอา
โยมณัฐพงษ์บ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดต้มกระดูกหมูบ่
บ่ เพิ่นซื้อหมูมาเป็นโตจั่งซั้นนะ
ห่วย
รอเอาเนื้อมันกระดูกเพิ่นเอามาทำบุญนำจั่งซี้นะ
เอาทั้งเนื้อทั้งกระดูกมา
เอากระดูกน้ำซุปเดี๋ยว
โอ้ กระดูกมาต้มให้ต้มน้ำซุป เอามาส่งอยู่วัดบาดก็เลยเก็บเขาไว้บาดนี้ จักกิโลละบาด
หลายถุงเติบอยู่เด้
โอ้ โยมณัฐพงษ์นะครับ ร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นำเอากระดูกหมูนะครับ นู่นนะครับนี่ แม่ชีเก็บไว้ในตู้แช่นู่นนะครับนี่ มาให้เข้าที่โรงครัวนะครับ โยมมาทำภัตตาหารบ่อยนะครับ ก็เลยคุ้นเคยกับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ รู้ความเป็นไปที่โรงครัวนะครับ เวลามีสิ่งของต่างๆ โยมก็เอามาถวายนะครับ คุณโยมจุฑามาศ กระจิวผานะครับ คุณโยมณัฐพงษ์ เอี้ยวหมังนะครับ เด้อนะครับ เจ้าของร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับ ตลาดโต้รุ่งอำนาจเจริญนะครับ นี่นะครับ นี่เตรียมไว้ทั้งวันนะครับ แต่มาปรุงเอาช่วงเช้าๆ นี่นะครับ นี่ วันนี้มีสามเมนูด้วยกันนะครับ แกงเขียวหวานนะครับ ทอดมันปลากายนะครับ ไม่รู้ปลากายหรือปลาอะไรกันแน่นะครับ มาแต่นครพนมนู่นนะครับ แล้วก็นะครับ ผัดฟักทองนะครับ แม่ชีพรทิพย์ หอระพิง แม่ชีประยง แล้วก็แม่ชีเทียมนะครับ ค่อยไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนฉันนะครับนี่ <laughs> โอ้ย เด้อ แม่ชีแม่ขาวผู้ทำครัวเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง หายโรคหายภัย สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ